ชีวิตมักจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ โอ้นี่มันเงินนี่นะ นายจะไปไหนเล่า ฉันไม่ยอมปล่อยให้นายไปหรอกนะ อยู่ตรงนี้เลย เอา
Oh.
นี่มันเจ็บมากเลยอะ
Ow!
ใช่แล้ว นี่แหละลอรี่ตัวจริง แต่ดูเหมือนว่าเลียนาจะมีปัญหาที่แตกต่างออกไปสุดๆ พวกเรากำลังจะถ่ายทอดสดกันแล้วค่ะ บอกพวกเราหน่อยสิคะว่าทำไมคุณถึงร่ำรวยแบบนี้ โอ้ไม่นะ พวกเขาอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนสิคะคุณผู้หญิง เฮ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะ ยิ้มหน่อยครับ เฮ้ย เมื่อไหร่ฉันจะหนีพวกเขาพ้นสักที ไปสักที ตอนนี้คงไม่มีใครตามฉันมาได้แล้วล่ะ สวัสดีครับ ยิ้มหน่อยครับ ว้าว ดูเหมือนชีวิตของเลียนาก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ร้าน Troom Store นะคะ
Uh-huh.
พวกเรามี iPhone รุ่นล่าสุดมาให้คุณเลือกด้วยค่ะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ
Hmm.
หืม การทำให้ลูกค้าสุดร่ำรวยแบบนี้ประทับใจมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลย
No.
อย่างที่เธอเห็นฉันมีเงินเยอะมากเลยล่ะ
Wow.
แน่นอนค่ะคุณผู้หญิง พวกเรามีข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้า วี ไอ พี อย่างคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ
Wow.
นี่คือ iPhone Ultra รุ่นล่าสุดเลยนะคะ
Yay!
งั้นฉันซื้อเครื่องนี้ละจ้ะ แต่ดูเหมือนว่าจะมีปัญหานิดหน่อย ฉันจะเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ใส่กระเป๋าของฉันได้ยังไงกันเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงใส่ได้แล้วเนาะ คนรวยพวกนี้นี่นะ ฉันว่าตอนนี้ฉันต้องไปก่อนแล้วล่ะ สวัสดีตอนเที่ยงค่ะคุณผู้หญิง ฉันอยากซื้อ iPhone สิบสาม หน่อยนะคะ มีแค่หนึ่งดอลลาร์เองเหรอคะ พวกเรามีข้อเสนอสำหรับคุณอยู่แล้วล่ะค่ะ ว้าว เนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่ดูเรโทร สวัสดีจ้า ว่าไงจ๊ะเมฟ สัญญาณมันไม่ดีเลยอะหวัดดี อุ๊ปส์ อย่าดึงสายไปไกลนะคะ ฉันไม่เห็นได้ยินเลยเลยอะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะคุณผู้หญิง เดี๋ยวฉันลองไปดูข้างนอกหน่อยดีกว่า ว้าวโถเอ้ย รีบเข้าไปสักทีสิ จ้าจ้า ตอนนี้ฉันได้ยินแล้ว อะไรมาพันขาของฉันนะ เฮ้ย อุ๊ปส์ นี่มันน่าอายมากเลยอะเธอมองอะไรของเธอแล้ว มาช่วยฉันสิ เฮ้ย เดี๋ยวฉันโทรกลับนะ
Bye.
คุณรู้อะไรไหมคะ ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า ฉันขอโทษทีนะ อยู่เดี๋ยวนี้เลย โอ้วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ย ลูกค้าสุดร่ำรวยเป็นที่ต้อนรับในร้านอาหารสุดหรูหราแบบนี้อยู่แล้ว แต่ว่าโอเคงั้นก็ได้
Okay.
ฉันว่ามันน่าจะอร่อยอยู่แล้วเนาะโอ้ร้านอาหารเลิศรสพวกนี้นี่นะเลียน่าเธอยังไม่หายหิวเลย เยี่ยมไปเลย การกินด้วยมือแบบนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะเนี่ย ใช่แล้วล่ะ แบบนี้คงจะไม่พอหรอกนะ
Hmm.
ฉันยังไม่อิ่มเลยอะพนักงานเสิร์ฟจ๊ะ ฉันขออีกหน่อยสิ ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง พวกเรามีเรื่องด่วนแล้วล่ะลอรี่ ลูกค้าอยากได้อาหารเยอะๆเลย เธอต้องรีบสุดๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวฉันทำให้เต็มที่เลยนะ
Uh-huh.
เริ่มตรงไหนก่อนดีนะ ทุกคนอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ล็อตแรกพร้อมแล้ว งั้นพวกเรามาต่อกันเลยดีกว่า ถั่วหนึ่งเม็ด ถั่วสองเม็ด แล้วก็ใส่เครื่องเทศเล็กน้อย เรียบร้อย แล้วก็อีกรอบหนึ่ง ทำไมถั่วพวกนี้เม็ดเล็กจังเลยนะ เฮียว นี่แหละจานสุดท้ายแล้ว แป๊บหนึ่งนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย โอ้ฉันไม่เคยทำอาหารเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ นี่ค่ะคุณผู้หญิง ของที่คุณสั่งมาแล้วค่ะ นี่เรากันเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร ฉันเอามันมารวมกันเลยก็แล้วกัน เยี่ยมไปเลยล่ะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ตอนนี้ถึงเวลาที่ลอรี่จะได้ไปกินข้าวแล้วล่ะ ดูเหมือนเธอจะมีเคล็ดลับในแบบของตัวเองด้วยนะ ใช่แล้ว แค่นี้เมนูสำหรับอาทิตย์นี้ก็พร้อมแล้วล่ะ ฉันรักงานของฉันจัง เลียน่าชอบหาของขวัญสวยๆงามๆให้ตัวเองเสมอ มานี่เลยที่รัก
Wow.
นี่มันรองเท้าคู่ใหม่ที่เพิ่งลงมาจากรันเวย์เลยล่ะ
Wow.
อย่างกับความฝันเลย โอ้นี่มันสวยมากเลย ฉันต้องลองมันหน่อยแล้ว โอ้นั่นมันอะไรกันน่ะ นี่มันผิดไซส์งั้นเหรอ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าฉันใส่มันไม่ได้ สงสัยฉันต้องเอานายไปขายแล้วล่ะ <laughs> ทำไมกันนะ โอ้งั้นได้เลย นายไม่ยอมง่ายๆใช่ไหม เดี๋ยวฉันเอานายไปเก็บไว้ที่ไกลๆเลยล่ะ อุ๊ปส์ ดูเหมือนว่าในตู้นี้จะไม่มีที่แล้วนะ ฉันน่าจะใช้เงินพวกนี้ให้หมดไปตั้งนานแล้ว ทำไมทุกอย่างมันลำบากขนาดนี้นะ เร็วเข้า โถเอ้ย อู้ฉันเกลียดเรื่องแบบนี้มากเลย เป็นเพราะนายเลยอะเอ้ย ลอรี่ เธอก็มีรองเท้าคู่ใหม่ของเธอเหมือนกัน โอ้ไม่นะ ฉันเกือบลืมไปเลย ฉันต้องเอารองเท้าไปซ่อมด้วยนี่นา ทำยังไงดีเลยเนี่ย โอ้กล่องนี้สวยมากเลยล่ะ ว้าว ลอรี่เหมือนกับช่างออกแบบรองเท้าเลยอะ อุ๊ยตายแล้ว ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อีกแค่นิดเดียวเอง เรียบร้อยแล้วล่ะ รองเท้า ดี ไอ วาย แบบนี้กำลังมาเลย สาวๆทุกคนต้องอิจฉาฉันแน่นอน อุ๊ปส์ หลังจากที่ลอรี่ตัดสินใจที่จะออกไปเดินเล่นข้างนอกเท่านั้นแหละ โอ้โอ ดูเหมือนว่าฝนจะตกแล้ว โถเอ้ย เฮ้ย ฉันนี่มันโชคร้ายสุดๆเลย โอ้แหม ฉันเพิ่งจะชินกับรองเท้าคู่ใหม่ของฉันเอง คนร่ำรวยอย่างเธอก็ต้องมีบอดี้การ์ดส่วนตัวอยู่แล้วแล้วเนาะ แต่พวกเรามาเดทกันไม่ใช่เหรอครับ โทษทีนะจ๊ะ มันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนน่ะ จริงด้วยครับ อย่าไปสนใจเขาเลยนะโอ้อาหารมาแล้วแล้วจ้ะ เฮ้ยผมกำลังหิวอยู่เลยแล้วครับ คุณไม่ควรทำแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เป็นเรื่องปกติน่ะ ต้องตรวจยาพิษก่อน โอ้ มันหอมมากเลยครับ และดูเหมือนว่าคุณภาพจะผ่านแล้วล่ะ ฉันว่าพอได้แล้วมั้งจ๊ะ ไฟเขียว คุณสามารถกินได้เลยครับ เฮ้ยเยี่ยมไปเลย แบบนี้ไม่ได้เลยนะ มันเร็วเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ฉันเริ่มจะเบื่อเขาแล้วนะ เขาทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ ใจเย็นก่อนนะ นายทำได้อยู่แล้วล่ะ หวังว่าเธอจะเห็นด้วยกับฉันนะ ที่รัก ผมมีเรื่องจะบอกคุณด้วยละ อันตราย อันตรายสุดๆ ต้องรีบปลดอาวุธของเขาแล้ว คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ อะไรกันเนี่ย อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ เอามือฉัน เป้าหมายถูกจัดการไปแล้วล่ะ เรียบร้อย นี่นาย นายนี่มันนิสัยไม่ดีเลย ฉันไล่นายออก ขอโทษทีนะคะที่รัก นี่มันไม่ได้เลยนะ นายจะมาทำร้ายคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ พวกเราถึงไหนกันแล้วนะคะ และดูเหมือนว่าการเดทของลอรี่ก็จะไม่ work เหมือนกัน ขอบคุณที่พาผมมาร้านอาหารแบบนี้นะครับ โอ้โหเขาตัวเหม็นมากเลยอะ พาสต้าของคุณมาเสิร์ฟแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ แหม งั้นพวกเรามาลองกันเลยไหมคะ อ๋อได้เลยครับ อืม มันอร่อยมากเลย เขาใช้มือกินเลยเหรอเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ฉันทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วอะโอ้ มารยาทเขานี่ไม่ดีเอาซะเลย ว้าว นี่มันพาสต้านี่นา เอ้ย โอ้ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมกลับมานะ โอเค ตามสบายเลยนะจ๊ะ ทำไมเขาไปนานจัง เฮ้ย คุณจะไปไหนล่ะคะ ดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจออกไปโดยไม่จ่ายตังค์ให้ฉันแล้วล่ะ เธอนี่มันอ่อนสุดๆเลย เขาทิ้งฉันแล้วเหรอเนี่ย นี่ใบเสร็จของคุณนะครับ คุณผู้หญิง โอ้ไม่นะ นี่มันเท่าไหร่กันเนี่ย ไม่นะ
Oh no!
ดูเหมือนว่าแม่บ้านของเลียนาจะตัดสินใจที่จะเซอร์ไพรส์เธอกันด้วยล่ะ เงียบก่อนนะ เดี๋ยวเธอก็ตื่นหรอก เดี๋ยวฉันเริ่มเล่น แล้วเธอก็ยิงให้มันตุ้มตามเลย เดี๋ยวผมจุดเทียนให้เองครับ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม Happy birthday to you Happy birthday to you โถเอ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลย พวกเธอรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกเราเกือบลืมไปเลยอะค่ะ นี่ของขวัญของคุณนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ สุขสันต์วันเกิด นี่พวกเธอจะไม่ยอมปล่อยให้ฉันได้อยู่คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ระวังหน่อยนะเลียนาเดี๋ยวเธอก็ทำข้าวของแตกหมดหรอก ลอรี่เธอจะขอพรอะไรในวันเกิดของเธอนะ ฉันอยากมีชีวิตที่มีความสุขมากเลย เย้ งั้นเดี๋ยวพวกเราเก็บอันนี้ไว้ปีหน้าก็แล้วกันเนาะ ถึงเวลามาดูกันแล้วหรือว่าข้างในนี้มีอะไร เธอเปิดเลยสิ มันต้องเป็นอะไรที่เจ๋งมากแน่ๆเลย เร็วเข้า เปิดเลย เธอต้องชอบมันมากแน่นอน โห นี่จริงจังปะเนี่ย คูปองกอดฟรีงั้นเหรอ นี่มันน่ารักมากเลยอะ ใช่แล้วล่ะ คุณจะไปหวังอะไรจากเพื่อนไม่ค่อยมีเงินแบบนี้แล้ว ลูกค้าสุดร่ำรวยแบบนี้เป็นที่ต้อนรับสำหรับทุกร้านเสมอแหละ ฉันขอเล็บที่สวยที่สุดและแพงที่สุดของร้านนี้เลยนะคะ ได้เลยค่ะคุณผู้หญิง มันต้องมหัศจรรย์มากแน่นอน แล้วฉันก็บอกเขาว่าฉันอยากไปมาลดีฟมากเลย ใช่แล้วล่ะ มันตลกมากเลยเนาะ ฉันก็ว่างั้นแหละ เพชรวิบวับแบบนี้มันเป็นการออกแบบที่เหมาะกับการทำเล็บสุดหรูหราของเธอมากเลย มันน่าประทับใจมากเลยล่ะ ขอบคุณมากเลยนะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมหนักแบบเนี้ย อีกแค่นิดเดียวเอง เอ้า คุณเลียนาคะ คุณโอเคหรือเปล่า ฉันโอเค อุ๊บ ขอโทษทีนะคะ ว้าว เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย โอ้สวัสดีค่ะ ฉันอยากมีเล็บแบบนี้เลยค่ะ ฉันเกือบลืมไปเลย นี่เงินของคุณค่ะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิคะ แหม ถ้ามีเงินแค่เนี้ย ฉันก็คงทำได้แค่อย่างเดียวแล้วล่ะค่ะ นี่เป็นเล็บกระดาษลังสำหรับลอรี่เลยล่ะ ว้าว เจ๋งกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยอ่ะ โอ้นี่มันน่าสงสารมากเลย บางทีคนรวยก็ต้องการของธรรมดาธรรมดาเหมือนกัน ฉันอยากได้พิซซ่าถาดใหญ่หน้าชีสและเห็ดหน่อยค่ะ ลอรี่ พนักงานเสิร์ฟของร้านนี้เธอมาส่งแล้วล่ะ มาสักทีนะ แต่คุณคงจะไปไหนไม่ถูกหรอกนะ ถ้าคุณไม่เอาแผนที่แบบนี้ไปด้วยอ่ะ อ่าฮะอยู่ตรงนี้ไงล่ะ ไปกันเลยดีกว่า แบบนี้ต้องง่ายมากแน่นอน ว่าแต่ฉันต้องใช้ประตูไหนเพื่อไปห้องนั่งเล่นกันนะ ฉันว่าฉันเลือกอันนี้ดีกว่า มันต้องเป็นอันนี้แน่เลย ว้าว ปาร์ตี้นี้เจ๋งสุดๆ ฉันชอบเพลงนี้มากเลย เดี๋ยวนะ ฉันจะไปไกลเกินไปแล้วล่ะ แหม แบบนี้ลอรี่จะได้ทิปไหมเนี่ย เอ้ย ทุกคนก็ต้องงงกันหมดแหละ ใช่ ฉันว่าทางนี้เลยนะ หืม ทำไมมันเหมือนกันเลยอะ โอเค พวกเราเจอกันอีกแล้วนะครับ นายยังอยู่ในนี้อยู่อีกเหรอ บ้านฉันจะไม่มีความสงบบ้างเลยหรือไงฮะ เฮ้ย อืม มันหอมมากเลยอะ ใครให้เขาเข้ามาในนี้กันนะ ฉันต้องไปจัดการด่วนเลย ฉันลืมไปเลยอะ ฉันสร้างที่จอดเฮลิคอปเตอร์ไว้แถวนี้ด้วยเหรอเนี่ย ช่วยด้วย ฮือ ฉันต้องชิมหน่อยแล้วล่ะ คงจะไม่มีใครรู้หรอกเนาะ งั้นพวกเราลืมเรื่องนั้นไปเถอะนะเฮล สุดท้ายฉันก็เจอทางออกสักที อ่ะหวัดดีจ้ะ งั้นฉันขอนั่งกับเธอหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิจ๊ะ เธออยากกินหน่อยไหมล่ะ เธอรู้อะไรไหมนี่เป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย ฉันก็เหมือนกัน ดูเหมือนว่าพวกเธอจะเข้ากันได้ดีสุดๆเลย และท่าทางเงินจะไม่ใช่ทุกอย่างหรอกนะ